ฉันขอโทษ ฉันเชื่อใจชินมอน ฉันควรจะรู้ตั้งนานว่าเขาโกหก ทุกอย่างเป็นความผิดฉัน
เธอก็แค่ทำตามคำสั่ง ฉันว่าสิ่งที่เธอทำน่ะถูกต้องนะ ตามหาวัคซีนพยายามที่จะช่วยโลกไว้ก็แค่นั้น
คริส
ดีใจที่เห็นเธอโอเค
เดี๋ยวนะ ใช่คุณหรือเปล่าที่ช่วยเราเมื่อกี้
ดูเหมือนพวกนายจะช่วยโลกไว้อีกแล้วสิท่า ฉันเห็นพ่อนายในตัวนาย
คุณรู้ได้ไงว่าเรา
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก่อน งั้นนายก็รู้จักเขางั้นสิ ใช่ ฉันรู้จัก แล้วฉันก็เป็นคนฆ่าเขาเอง แกเองเหรอ ใช่แล้ว คริส แกบอกให้ไอ้ลูกหมานั่นเชื่องดีกว่ามั้ง นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับเขา เอาสิ ยิงเลย นายมีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้ทุกอย่าง แค่นายสัญญาว่านายจะรอดไปให้ได้ โลกใบนี้ขึ้นอยู่กับนาย แกเป็นใครหน้าไหนมาสั่งฉันวะ
หยุดนะ
ลดปืนลง เดี๋ยวนี้ แกบอกฉันมาว่าแกแค่ทำตามคำสั่ง หรือทำตามใจตัวเอง ทั้งสองอย่าง
เจค ได้โปรดหยุด
ก่อนที่ฉันจะฝังกระสุนเข้าไปในหัวแกลดปืนลง
ลดปืนลงอย่าทำแบบนี้
ในตอนนี้ยังมีเรื่องที่สำคัญกว่าระหว่างฉันกับนาย เราต้องไปกันแล้ว
เจค
รู้แล้ว หลบเร็ว
คริส
รีบไปเถอะทางนี้เดี๋ยวเราจัดการให้เองไปกันเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เธอมีงานที่จะต้องทำให้สำเร็จ
พวกเขาไม่มีทางที่จะรับมือมันไหว
พวกเราจะไม่ย้อนกลับไป
แต่เขาจะถูกฆ่านะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเขาเลือก มันเป็นการเสียสละที่พวกเขากำลังจะทำและเราหยุดพวกเขาไม่ได้
เจค
เธอรู้อะไรไหม ฉันไม่เหมือนกับพ่อของฉัน และฉันจะทำให้เธอมั่นใจว่าจะเป็นอย่างนั้น เราจะออกไปจากที่นี่แล้วเราจะไปช่วยโลกที่เราต้องการกัน
นายพูดถูก ไปกันเถอะ